ไม่มีพนักง,งานนะคะบริการตัวเองน่าอร่อยมากด o ก้าอึนจีนด์กูดมอร์นิ่งมีมัมมี่กูดมอร์นิ่งดูกามีม่ดูกมมัมมี่มัมมี่วันนี้ทําอะไรให้ลูก้ากิน เช้าหาไข่กันลูก้าชอบกินไข่นี่นะคะ Bên sen xanh hôm you drink milk? Good job, Luca. Wow. Um ah, yummy. So yummy. Oh uh -huh. <laughs> uh, uh, uh. I saw that but oh yeah. <laughs> yeah. <You're finished. laughs> I'm scared of you good. good job. Good. You wear yourself? Yeah, you wear เดี๋ยวตามแดดดีไปทิ้งขยะกันค่ะ hey, You heavy เฮ้เฮ้ยลีนะวันนี้อากาศดีมากนะแดดไม่ร้อนอากาศดีจังเลยนี่นะคะที่ทิ้งขยะวันนั้นมาทิ้งตอนประมาณทุ่มหนึ่งมากับลีน่าสองคน เห็นละคูนละคูนไว้ลูกาพีแคปปูทิงดีๆลูกทิงดีๆเด้ยยืดเอ้ไม่ทำทุกครั้งแต่ครั้นี่้ เดี๋ยววันนี้จะไปห้างเกาหลีที่เดิมค่ะ H Mart เพราะวันนั้นดูเตาย่างเกาหลีไว้แต่ไม่ได้ซื้อลิซ่านั่งตรงนี้ลีนา่านั่งตรงนี้ลูกา้านั่งตรงนี้วโอเคเดี๋ยวไปดูแดดีเติมน้ำมันกันนะคะ เปิดเครื่องยน์ด้วยนะคะอันนี้วิธีเติมน้ํามันที่อเมริกาค่ะ ok now we just need to select from regular extra screen in our case it's just regular so press that 87 Japan don't have this อ h oh, okay. ไม่มีพนักงานนะคะบริการตัวเองร้านสะดว store อยู่ตรงนั้นนะคะ มีของกินมีอะไรขายพวกน้ำพวกเครื่องดื่มขายแล้วก็ลอตเตอรี่ก็มีขายนะคะที่นี่ per gallon สามจุดห้าเหรียญต่อแกลลอน ดดำสีดำ black อ๋อเมื่อวันก่อนมาไม่มีวันนี้เต็มเลยเนี่ยสองเหรียญเองค่ะถูกมาก h a d p y Can Get One นี่หัวชายเท้าเนี่ย y o should put in there. มกนไปดูกระทะก่อนคะ่ะเนี่ยมีหลายช้อยให้เลือกเลยไม่รู้จะเอาไหนดีเพราะว่าที <25. S 1> uh ่บ้านมันมีสัญญาณ์ สัญญาณดับควันนะคะถ้าควันนิดนึงก็ดังละอันนี้น่าจะใช้ไม่ได้ Yeah I think that's one useful What about this one อันนี้ก็ This doesn't have smoke because I think it goes down Because all the liquid go down And you you need to put water Yeah you need to put water inside อันนั้น2499เหรียญ คูณสามสิบหรือเปล่าตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะไม่ถึงพันนะคะโอเคไอโซติกิบากีฮ่บาอืม I like this one ค่ะมาดูกันเนาะว่าเราได้อะไรมาวันนี้ Daddy can you help me Yeah so we're back from the Korean place right mm hmm. To buy this อันนี้กระทะนะคะกระทะที่เราไปดูกันมา And we need this to use it Yes TV <S TV Okay wait Yep mm hmm. When we go to barbecue restaurant, it's really tough when we have three kids, right? Like it, you don't feel relaxed. <laughs> You're always Easy. feeding them and all that yeah. stuff. So with this one, you can have barbecue at home. So yeah, quite good, good. right? Indoor barbecue. So what else? Maybe we just need a gas, right? Gas. Yeah. Barbecue sauce from อันนี้บาร์บีคิวซอสของญี่ปุ่นค่ะ. ซสเมออยล์น้ำมันงาค่ะอันนี้ก็ของญี่ปุ่นเนื้ออันนี้ก็เนื้อเหมือนกันค่ะอันนี้ให้ดูก้า this is only one dollar and one ninety e a h and it's organic it's discount organic ด้วยแล้วก็ผักกาดสักผักกาดหอมใช่ไหมคะบ้านเราเรียกกาดหอมเนาะว้าว kimchi นี่ k i m c h อันนี้ผักกาด อ๋อ uh, this one r ลาดิชใช่ลาดิชผักชั h ขาว this t is the Chinese cabbage วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะเป็นวันหยุดของแดดดี้ก็เลยจะกินบาร์บีคิวที่บ้าน

ฉัน่าอร่อยมากเาอืม <c oughs> mm. good my mommy do not sleepy okay come on okay bye bye sleepy sleepy go sleepy be sleepy <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณครับ<อ>ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค,ะครับบายบายขอบคุณครับ